มามาจริงจัง
โอ้แม่คิ้วแม่สูงมาก โอ้ทุกคนปาก
แล้วแล้วให้แม่แต่งแจงไหม
ไม่ ไม่ พี่แจงต้องโดนบ้างนะคะ ทุกคน พอหลับตาระวังแบบโดนจิ้มตาเออ อุ๊ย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 
โอ้แม่แม่หู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ โอ้โห วันนี้มาแปลกแบบว่าพอดรักตั้งแต่เปิดคลิปเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้มาพอดหลักอะไรนะคะทุกคน
เออเป็นยังไงคะ
วันนี้นะคะเราจะมาแกล้งแม่แฟนค่ะ
ฮะ
<laughs> คือตอนเปิดคลิปเราก็เอาใจแฟนก่อนไง
อ๋อ
เออ
เห็นไหมเจ้าที่บ้านนี้แรง
<laughs> อ่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอ่ะจะหลอกให้แม่พี่มิลินอ่ะมาแต่งหน้าเว้ย
อืม อืม
เดี๋ยวเขาจะเป็นคนแต่งให้เอง อาจจะแต่งแบบเละๆไปเลยนะ
ฮะ แต่งเละเลยเหรอ
เออ
สงสารแม่
เอาแกล้งทั้งทีก็ต้องแกล้งให้หนักไง
ไม่เกี่ยวนะแม่ ไม่เกี่ยวนะ แจง แจงเองแจงคนเดียว
เอาเรามาเปิดคลิปร่วมกันแสดงว่าหารสองนะ <laughs>
ใครอ่ะ อันนี้วันอะไรอ่ะไม่เปิดคลิปทำไมอ่ะ งงอ่ะ
จูนหน่อยลูกจูนหน่อย
อ๋อโอเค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 
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่แจงนะคะขอตัวไปเซ็ตกล้องอะไรก่อน
โอเค
เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาหลอกแม่ว่าเออสลับกันแต่งหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋ออันนี้นะคะนี่เครื่องสำอาง
เออนี่เต็มกระเป๋าเลย
ใช่ อันนี้เครื่องสำอางพี่มิลินเองนะคะ ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วเราจะพอดรักอะไรกันขนาดนั้น
เออ เฮ้ย
ร้อนก็ร้อน
เออ เบียดอยู่นั่นแหละ
ไปละทุกคนเดี๋ยวขอไปจัดพ็อปจัดอุปกรณ์อะไรก่อน
<laughs> โอเค
ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่แจงก็พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมอะไรเนี่ย จะไปปลูกไร่ปลูกสวนกะปลูกนากะ
ไม่ก็คือเอามาเป็นพิธีไง
อ๋อ เป็น prop
เออเดี๋ยวนะคะพี่แจงจะเป็นคนแต่งหน้าแม่ก่อน
จริงเหรอ
เออ
ไม่เป่ายิงฉุบอ่ะ
ไม่เป่าแล้วนะคะ
โอ้โห มึงนี่จะเอาแม่กูอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวนะคะพี่แจงจะเป็นคนปิดตาแบบนี้
อืม
แล้วก็จะให้ตัวเป็นคนยื่นอุปกรณ์มาให้
อ๋อ โอเค โอเคได้ได้ได้
เออ แล้วก็จะเป็นคนแต่งหน้าให้แม่เอง
อ่ะ
โอเคตอนนี้นะคะรอแม่แป๊บหนึ่ง
โอเค วิเคราะห์หน้าแม่ก่อน หน้าแม่ขาดอะไรมั่งแต่ตอนนี้
แม่ขาดคิวนะ
อ่า แม่เป็นคนคิ้วๆอยู่แล้ว
ยาวเหมือนเปาวุ้นจิ้น
โอเค
เอ้ยวันนี้พี่แจงจัดเต็มให้แม่แน่นอนเดี๋ยวให้พี่แจงเป็นคนปิดตา
เออ เออ
แล้วก็แต่งให้แม่นะ
โอเคแม่พร้อมไหม
อ๋ออยาก
แม่จะ
พร้อม
สวยอยากสวย
อย่าสวย
อ๋อ อยากสวย
อันนี้เตี้ย
อ๋อ แม่จะเอาเบาะ
อ๋อเพราะแม่เตี้ย
มาขามข้อเดียวอ่ะ
ทุกคนแม่บอกแล้วว่าแม่อยากสวยนะคะ
เอออ่ะ
มาดูกัน
เริ่มแรกนะคะ แม่ต้องการแป้ง เออ
เอออ่ะเขาต้องปิดตาก่อน
อ่ะ โอเคแม่ปิดตาให้แจงหน่อย
อ่ะปิดแล้วนะอันนี้คือไม่เห็นของจริงนะ
แม่ลองชูนิ้วดิ
เอาแม่ชูนิ้วกลางให้ทำไมอ่ะ
สองนิ้วเออไม่เห็นจริงๆด้วยทุกคนไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อเหรอ เออมา
เนี่ยมันเป็นยังไงแม่แพ้แสงนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งแม่แพ้แสงไฟที่มันแบบแต่งห้องนี่แหละแป๊บหนึ่ง
จะมา
เอาอะไรวะทุกคน
โอเคไหมโอเคไหมแบบนี้ได้ไหม
เออเออได้ได้ได้
เออแม่แพ้แสงป่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันให้พี่แจงแต่งหน้าให้แม่แล้วนะคะ
ครั้งนี้นะคะพี่แจงจะเนรมิตแม่ให้สวยเหมือนวัยสิบสี่ครั้งนะคะ
แม่พร้อมไหมพร้อมจะย้อนวัยไหม พร้อมแล้วนะคะ
แม่ดูเก่งๆอ่ะ
เก่งไหมเนี่ย
กลัวเหมือนปลาวุ้นจิ้น
โอ้ยแม่ไม่มีทางใครจะไปกล้าแกล้งแม่
อ่ะ เออนั่นสิ
เออมาปิดตา
ปิดตา
มาเอาแป้งมาเลย
อ่ะอันนี้แป้งนะคะ
โอเคทุกคนอันนี้เราแต่งแบบจริงๆจังๆนะ
เออตอนนี้แม่ก็ทาครีมทาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นแบบการลงแป้งนะคะ
อ่ะ อ่ะแม่ขอโทษนะแม่
เอาสวย
<laughs> อันนี้คือมันไม่เห็นจริงๆนะเราอาจจะจิ้มอะไรไม่รู้นะคะ
อ่ะหน้าแม่ขาวแล้วมั้งขาวยังแม่
ๆเอาลิ้นไปด้วย
<laughs> โดนลิ้นเหรอ <laughs> แม่แม่อยู่นิ่งๆสิคือมันไม่เห็นอ่ะ
ก็แม่เอาหน้าไปตามมือ
ตัวมันจะยัดรูจมูกแม่อยู่แล้ว
พอยังตัวพอยังเอาอีกไหม
ได้ไหมได้ไหมเออตอนนี้รู้ไหมว่าเขาอยากให้ดูใกล้ๆบ้างเลยคือแบบตอนนี้คางแม่ขาวหมดแล้วหน้าผากยังดำอยู่นะ
แม่แม่
เออเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกคน
อ่านี่นี่นี่หน้าผากใช่ไหมแม่
เออส้นตีน
ยอมแม่วะ มาตัวพอหรือยังหรือว่าเอาอีก
โอเคพอพอพอ
ต่อไปอะไร
ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่เขียนคิ้วใช่
คิ้ว คิ้ว จริงจังนะเว้ยคิ้วอะ
เอออ่ะอันนี้นะคะที่เขียนคิ้วเขา
ลูกก่อนนะ
สัมผัส
แม่แม่
โอเค
ไอ้จริงกูกลัวสินสอดแพงมากตอนนี้มามาจริงจัง
โอ้แม่คิ้วแม่สูงมากโอ้ทุกคน
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมตัวมันออกไหม
โอ้โห ว่าปวินวุ่นจิ้นของจริงอะตอนนี้
มา
อีกข้างละมามาเลยเล่า
มาตรงนี้ใช่ไหม สวยไหมตัว
สวยมากดูดิ
ไม่ใกล้หูเลย
พอหรือยัง
คิ้วแบบคิ้วห่างมากตอนนี้
ต้องพอหรือยังหรือว่าเติมอีก
เติม
เติมเติมข้างไหน
ข้างซ้าย
ข้างนี้ใช่ไหม
เออ จะรอดไหมเนี่ยหน้าแม่เนี่ยจะรอดไหม
เฮ้ยนี่ข้างขวา
อันนั้น
อันนี้ข้างซ้ายแม่ถูกแล้ว
ก็ตัวเขียนข้างขวาเมื่อกี้อ่ะ
เอาต้องเติมข้างนู้นเหรอ มา มา
โอ้ยจะสวยไหมเนี่ย
สวยแม่สวยตัวอย่าเพิ่งให้แม่ดูกระจกนะ
เออโอเคโอเคได้ได้ได้
จะเข้าลูกตาเลยเนี่ย
พ่อ ใครมีที่โคนคิ้วบ้าง
ฮะให้เขาโกนให้เหรอ อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะอันต่อไป
อ่ะอันต่อไปนะคะก็ต้องเป็นอายแชโดว์เออเป็นแบบ
โอ้โห
ตายละ
ที่เขียนตาสีตาอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวตัวต้องเปิดให้เขาดีเขาอ๋อคือใช้
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ใช้มือเลยเหรอ
เออใช้มือได้เลย
อ่ะอ่ะแม่แม่เอาตามา ตาอยู่ไหนแม่นี่ใช่ไหม
แม่หลับตาแม่หลับตา
ไอ้โดนตาไหม
ไม่หลับก็จะจิ้มลูกตา
เออแม่อยากสวยใช่ไหมไว้
พรุ่งนี้จะไปห้าง <laughs> แต่งไว้ก่อน
แต่งไว้วันนี้ไปห้างพรุ่งนี้
เออตัวมันเป็นไหม
เป็นไรเป็นสีอย่างนี้เหรอดูดิโอ้ยสวยอยู่นะ
สวยใช่ไหม
ถ้าไม่รวมคิ้วอะนะ
ได้ไหม
เอออีกข้างหนึ่งล่ะ
เดี๋ยวเอาข้างนี้ให้มันเข้มๆก่อน
โอ้โห เอารู้ด้วยว่าต้องเข้มๆแล้วคือใช้สีอะไรตอนนี้
ก็ ไม่รู้เหมือนกันจิ้มมั่วนะคะมันมีสีอะไรบ้าง
โอ้ยสีออกจะเป็นโทนสีน้ำตาลสีส้มนะคะมีสีประมาณ
เอาไปใส่สลับกันหมดแล้ว
เออ
เอาข้างล่างเขาใส่
เอาไปดูข้างล่างเหรอ
เออ
ไม่รู้
เขาใส่แต่ข้างบนเอ้ยข้างล่างไม่สวยแล้วไปได้ข้างล่างเลยเนี่ย
ก็มันไม่เห็นไงแม่มันไม่รู้อ่ะอีกข้างดีกว่าอีกข้างอีกข้างอีกข้างหนึ่งแม่
ตายห่าแล้วสีชมพู
ไอ้จริงเหรอ
ข้างหนึ่งสีส้มข้างหนึ่งสีชมพูอะคิดเอาสิ
สีอะไรไม่รู้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ได้ไหมตัวมันเข้มหรือยัง
สวยไหมเนี่ย
เออสวยแล้วสวยแล้ว
โอเคงั้นพอละ
อ่ะ ต่อไปปัดแก้มปัดแก้มก็ใช้ตลับเดิมนะคะอ่ะอ่ะถือแปรงก่อนถือแปรงอันนี้เป็นแปรงแต่งหน้าแปรงแบบปัดแก้มนะคะอันนี้ก็เป็นตลับเดียวกันแต่ว่ามันจะมีแบบซ้อนๆกันไงเอออ่ะอ่ะโอเคปัดได้เออ
เออ ปัดแก้ม นี่เหรอ แม่แก้มแม่
นี่เออ
เออ
ใช่ไหม
ใช้แก้มปะล่ะ ไม่มีแล้วนะคะอายแชโดว์กูพังหมดแล้วจ้ะนี่ถ้าปัดแก้มเหรอถูลงอย่างเงี้ยเหรอ
พอพอละข้างเนี้ยข้างเนี้ยข้างขวาข้างขวา
เอาข้างนี้มั่งเอาข้างนี้มั่ง
ไหนข้างขวา
อุ้ยจะสวยไหมเออหู
อ่ะอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
หนีละ อันนี้แก้ว
อีกนิดอีกนิดนึงแม่
อืมบาก
อ่ะโอเคอ่ะพอละ
โอเค
ตอนนี้แม่เห็นหน้าตัวเองยัง
ยัง
แม่ห้ามลืมตาเราต้องมาดูพร้อมกัน
เออต่อไปก็เป็นลิปใช่ไหม
อืม
นี่นะคะเสนอโดยลิปมิเรดี้นะคะเป็นคนที่แบบใช้ทุกวันเลยอ่ะอันนี้เป็นสี
อืม
ซี ศูนย์ สอง นะคะแม่ทำปากสวยๆไว้ โอ้โห
เอาแล้วนะแม่
อ่ะแม่จับหน้าแม่จับหน้าแม่
หน้าแม่อยู่ไหน
แล้วดูดูปากแม่เลยทำหน้าสวยๆอ่ะระวังยัดรูจมูกนะ
แม่โอเค อันนี้ปากไว้
เออ ปาก พอแล้วแดงมัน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 
อะไร เออแม่มาที่ก่อนยังไม่
เหนียวหมด
มันแดงแล้ว
เสร็จ
แล้ว
มันแดงแวมันแดงแล้วเออสวยแล้ว
เหนียวแล้ว
สวยเหรอ
สวยมาก
อ่ะโอเคงั้นพอละ
พอแล้วใช่ปะ
อืม
อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องเขียนกรีดอายไลเนอร์เนาะเพราะว่ากลัวจะจิ้มตานะคะเพื่อความปลอดภัยของแม่นะคะ
โอเค โอเค
เอออยากเห็นหรือยังตัว
อยากเห็นมาก
มาทุกคน
สวยไหม
สวยมากแม่จริงๆแม่ไม่ต้องแต่งก็สวยนะอะทุกคนเดี๋ยวให้พี่แจงเปิดตานะคะ
โอเค
หนึ่งสองสามแม่ลืมตา
เหมือนยักษ์เลย
มีกระจกมีกระจก
<laughs>
รีบปิดไป
อ่ะอ่ะให้กล้องดูก่อนแม่ให้กล้องดูก่อน
สวยไหม
ไอ้จริง
เหมือนผีเสื้อสมุทรเลยอะตายแล้วจะเข้าห้างได้ไหมเนี่ย
ไอ้จริงก็มีคิ้วนะอันนี้คิ้วเหรอ
แต่มาลามอ่ะ แล้วแล้วให้แม่แต่งแจงไหม
เอ
ไม่
อ
ไม่
ต้องพี่แจงต้องโดนบ้างนะคะทุกคนต้องมีเอาคืนพี่แจงบ้างให้แม่นะคะเพื่อเป็นความยุติธรรมตัวค่าสินสอดแพงนะคิดไว้ท่องไว้ท่องไว้ใช่ไหมแม่ท่องไว้เออ
เดี๋ยว ไม่เมื่อกี้คุยกันไม่ใช่อย่างนี้
คุยกันว่าอะไรนะ
<laughs> เออแล้วแดมแดมแดม
อะไร
อ่าแม่แม่อ่าแม่ปิดตาแม่ปิดตาเลยเดี๋ยวเอาคืนแจง
เอาบางๆเอาบางๆ
เอา บางๆ เราดูแม่ฉันจะบางๆยังไงนะคะ
เดี๋ยว
ไม่เดี่ยวแล้วอ่าโอเคแม่ปิดตาเรียบร้อยพร้อมแล้วใช่ไหม โอเคตอนนี้นะคะแม่ก็พร้อมแล้วนะคะปากแดงมาก ไปไหน
โอ้ยแม่ลูกมันเข้าข้างกันน่ะทุกคน
ช่วยไม่ได้เธอแกล้งแม่ฉันหนักเกินไปนะคะอ่ะแม่ปิดตาเลย
ได้ทุกคนมาเราพร้อมแล้วนะคะ
โอเคพี่แจงพร้อมนะ
อืม
อ่ะโอเคแม่พร้อมแล้วนะคะแม่เริ่ม <laughs> นึกว่าหลับ แต่งหน้าลูกรักแต่งหน้าลูกรักนี่อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะลงแป้งใช่ไหมคะอ่ะผิดอีกนะคะจิ้มกระจกค่ะไม่ได้จิ้มแป้งนะคะ
กาผม เอาเหรอ
แม่โดน
<laughs> ผิดด้านแม่ผิดด้านเออต้องอย่างนี้เออ
นะ
เออแม่แบบเอาพับพับไปจิ้มจิ้มกระจกนะคะ
นี่นี่หน้าหน้า แม่ไม่ต้องเม้มปากแม่หาให้ลูกแม่จะเม้มปากทำไม
เออ
อะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันแบบนี้อ่ะ
ก็แบบ
แม่ผมผม
อ่ะปอ
เอ้
เออ
ย
เพื่อความยุติธรรมนะคะ
กระบางๆอ่ะ
อ่ะบางๆ
เออ อ่ะบาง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  กูไม่ได้ยินนะ
อ่ะต่อไปนะคะเป็นงานคิ้ว
เออคิ้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาผมออก
อ่าแม่แจงมันทำยังไงกับแม่แม่เอาให้หนัก
แม่ อะไรเลยเลยเลยโลโลโล
เอ๊ะมีความสัมผัสคิ้วเออ
เออจริงสัมผัสกับเขียน
สั สัมผัสข้างหนึ่งแต่เขียนอีกข้างหนึ่ง ว้าวโอ้โห
โอ้แม่
สวยมาก
จริงเหรอ
เออตัวหลับตาระวังแบบโดนจิ้มตาเอออุ้ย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 
โอ้แม่แม่หู
อ๋อหัว
โอ้ อ่ะต่อไปเป็นอายแชโดว์แต่งตา
มีที่ แม่ใช้มือเลยก็ได้
เออใช้มือเลยอ่ะจิ้มจิ้มเออแม่แม่มีความสุขอ่ะอุ้ยคลิปนี้แม่เป็นคนมีความสุขอ่ะ
เออเอาจริงๆเขากะว่าเขาจะเป็นคนแต่งแม่
เออ
ทำไมสุดท้ายเขาโดนวะ
เออโอ้โอ้โอ้ตาแล้ว
<laughs> คิ้วแม่คิ้ว
อ้าวสวยละ
เอออีกข้างนะแม่
ใส่แล้ว
อีกข้างใส่แล้วเออ
อ๋อ โอเค อุ้ยเบามากตอนนี้เออแม่แต่งหน้าเป็นแบบสีแบบชมพูอ่ะทุกคนไม่เท่ากับสีแม่อ่ะ
เหรอ เออ ใสๆอ่ะ
เอออ่ะต่อไปนะคะเป็นอะไรนะแก้มเออปัดแก้มนี่
ปัดแก้มปัดแก้ม
แก้ม
คือแบบเป็นสีที่พี่แจงเขาทาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องปัดเพิ่มก็ได้อ่ะแม่มีแปรงแต่งหน้าจิ้มที่แก้มเลยค่ะเออเอาเอาแม่จะจิ้มแม่จะจิ้มอ่ะแม่จะจิ้มอ่ะนี่ไงแม่อ่ะจิ้มเลยเออ
นี่ เอาแม่จะจิ้ม อ่ะจิ้มเลยจิ้มเลยเออเออเอออ่ะอ่ะสิวสิวแม่สิว
อ่ะพอแก้ม เออเออเนี่ยเห็นไหมคนที่แต่งหน้าเป็นเขาจะปัดขึ้นนะคะเขาจะปัดขึ้นแบบนี้แต่พี่
เอาเหรอ
แม่เห็นเขาทำ
แจงอ่ะ เออแม่เห็นเขาทำมาใช่ปะล่ะเออทางนี้แม่เออนี่เขาก็ปัดขึ้นแม่เลิศนะแม่แต่งสวยนะแต่งพี่แจงแบบสวยมากเออ
เออ หูหูหู
เขาบอกปัดไปถึงหูเลยแก้มฝาดเลือดฝาด
โอ้ยจมูกแม่ปัดจมูกอ่ะ
โอ๊ยจมูกแบบอุ้ยเลือดฝาดอะโดนแดดอะอะไรแบบนี้
อ้าวสวยแล้ว
เอาทา
อ่า
เออปาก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 
ลิปไหม เออทาลิป
ทุกคนคือดีมาตลอดนะเดี๋ยวมึงดูลิฟต์
อ่ะลิปอันนี้
ลิฟต์เนี่ยอันตราย
เออก็จิ้มจิ้มจุ่มจุ่มไปแบบนี้นะคะโอเค
อืม
เดี๋ยวจะได้มีแฟนคลับมาจ้างแม่ไปแต่งหน้า
ไปแต่งหน้าแต่งหน้าศพนะแม่นะ
บาย
อ่ะทาเลย
แม่ปัง คว่ำเลยพอแล้ว
เม้มปากเม้มปากเม้มปาก
พอแล้ว
เออเดี๋ยวเรามาประชันกันนะคะว่า
ใครสวย
ใครสวยอ่ะแม่อยากเห็นฝีมือตัวเองหรือยัง
อืม
อยากเห็นแล้วใช่ไหมอ่ะเปิดตา
อ่ะปิดตา ปิดตา
พี่
ใครสวย
เออ
เออ เอาจริงๆนะกูนี่แหละลูกหลง
อ่ะใครสวยอ่ะทุกคนให้ดูนะคะระหว่างแม่กับพี่เจนะคะใครสวยกว่ากัน
ให้ดูทุกคนให้ทุกคนตัดสินเลยเนี่ยให้ดู
เขายังไม่เห็นสภาพหน้าตัวเองใกล้ๆนะ
เออคอมเมนต์มาทุกคนอ่ะให้ดูให้ดูหน้าให้ดูหน้าให้พี่แจงดูหน้า
เอ้ยได้เขาได้อยู่
เอาจริงๆสวยแม่แต่งสวยนะ
แม่
แม่คิ้วเหมือนยักษ์เลยอะ
อุ้ยคิ้วเขาหนาไปแล้วเนี่ย
อุ้ยนี่ลืมกันนะเนี่ยออกมาสองสองเส้นเนี่ยเออแต่ของแม่นี่เลอะเทอะมาก
เออ
ไม่ดีดูไม่ได้เลย
เออดูไม่ได้เล
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค
ย โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคนในการแต่งหน้าครั้งนี้ปิดตาแต่งหน้าระหว่างแม่กับแม่เอ้ยลูกเขยนะคะ
ที่คิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้ทุกคน ตอนต้นคลิปมันไม่ใช่แบบนี้ คือเอาจริงๆเหมือนคลิปนี้พี่มิลินรอดอะ
รอดปะล่ะ
งั้นรอบหน้านะคะ ให้ทั้งแม่ทั้งพี่แจนะคะ ปิดตาแล้วก็แต่งหน้าพี่มิลิน
ข้อตายกันนึกว่าไปเล่นละครลิงแต่ว่าแล้วตอนเนี้ย
แม่การยังงงอะ แม่การยังไม่กล้าดูเลยทุกคน
แต่กันไม่เอายายยายเสี่ยงไป
เออ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ถือว่าพี่แจงโดนเอาคืนแล้วกัน
เออ
จริงๆอะกะว่าจะมาแกล้งแม่
แต่ว่ารวบหัวรวบหางนะคะ อยากแกล้งพี่แจงบ้าง เพราะว่าพี่แจงแกล้งเราหลายคลิป แล้วก็แกล้งแม่หลายคลิป ก็เลยแบบรวมหัวกันแกล้งพี่แจงคืน
เออ โอเค งั้นคลิปหน้าเจอกันนะคะ
โอเค
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วย
อ่ะแล้วก็อย่าลืม
หมาเห่า
โอเคไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
สวยมาเลย